อ้าวอีกหนึ่งเหตุการณ์อันนี้ใครที่เก็บทองไปเก็บเงินไปนะฮะรีบนำมาคืนนะครับคุณแม่รายหนึ่งนะฮะไปจำนำทองหวังเอาเงินที่ได้เนี่ยไปซื้อนมให้ลูกเล็กแต่ปรากฏจังหวะที่ขี่มอเตอร์ไซค์กลับเงินมันตกไปดูภาพฮะ เรามีภาพจังหวะที่คุณแม่ขึ้นซ้อนมอเตอร์ไซค์นี่ฮะขึ้นคร่อมป๊าบเดี๋ยวดูดีๆนะคุณผู้ชมเงินที่เขาเพิ่งได้มาเนี่ยมันร่วงเห็นไหม
อ๋อนี่ไง
ร่วงตกโดยที่เขาไม่รู้ตัวฮะหลังจากนั้นก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปเงินก็ตกอยู่บนถนนฮะหลังจากนั้นมีรถเก๋งสีเทาดำเนี่ยขับเลยร้านทองไปจอดข้างหน้าแล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งเห็นไหมฮะ ผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยเขาจะเดินมานี่เดินย้อนกลับมาละตุ๊บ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 ลักษณะท้วมๆใส่เสื้อสีน้ำเงิน มาเก็บเงินไปครับเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ร้านทองณัฐการที่ซอยสยามคันทรีคลับพัทยาชลบุรีนี่ฮะพี่ผู้ชายคนนี้ คือผู้หญิงคนนี้เขาเอาทองมาจำนำเพื่อเอาเงินไปซื้อนมให้ลูกอายุสี่เดือนหลังจากนั้นพอได้เงินไปโดยที่ไม่รู้ตัวว่าไม่มีเงินเนี่ยนะฮะเขาก็ไปร้านยาจะไปซื้อนมปรากฏหาเงินไม่เจอก็เลยขอความช่วยเหลือให้ทางร้านยาเนี่ยโพสต์คลิปตามหาผู้ชายคนนี้ให้หน่อย ทีนี้เพจ Facebook เจ๊ม้อย วี พลัส ก็เลยเอามาโพสต์นะฮะบอกว่าถ้าใครเก็บเงินได้หรือผู้ชายคนนี้ดูข่าวอยู่เนี่ยติดต่อไปที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า หนึ่ง เก้า สอง หก หก สาม ศูนย์ เก้า สี่ ห้า หนึ่ง เก้า สอง หก หก สาม ตามหน้าจอถ่ายภาพนี้เอาไว้ได้เบื้องต้นยังไม่รู้เจตนานะฮะว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยจะเอาไปเอง
อืม
หรือเจตนาดีคือตามหาเจ้าของ
ค่ะทีนี้พอมีเบอร์โทรค่ะทีมข่าวของเราก็เลยติดต่อไปยังหมายเลขโทรศัพท์ที่อยู่ในโพสต์นะคะก็ได้สอบถามเรื่องราวจากเภสัชกรหญิงลลดาพงศิริซึ่งเป็นเภสัชกรประจำร้านขายยาที่ชื่อว่าคลังยาวนาสินนะคะ
ครับ
เภสัชกรนุ่นเราได้คุยด้วยนะปรากฏว่าเภสัชกรนุ่นเล่าให้ฟังค่ะเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นสักประมาณช่วงเย็นๆคุณแม่อายุสักสามสิบปีเข้ามาซื้อนมที่ร้านแล้วก็บอกอุ้ยพี่ทำเงินหาย
อืม
ก็เลยเปิดกล้องวงจรปิดดูก็ไม่ได้เห็นว่าจะมีเงินตกในร้านก็เลยสอบถามย้อนไปว่าแล้วไปที่ไหนมาก่อนหรือเปล่า
อืม
จากนั้นคุณแม่คนดังกล่าวก็แจ้งว่าไปที่ร้านทองมาเพราะว่าต้องนำทองเนี่ยไปจำนำเพื่อนำเงินมาซื้อนมให้ลูกก็เลยไปไล่ดูกล้องวงจรปิดจนได้ภาพมาว่าชายเสื้อสีฟ้าเนี่ยอย่างที่เราเห็นเมื่อสักครู่เนี่ยก้มเก็บเงินไปตอนนี้ยังไม่มีคนแจ้งเบาะแสชายคนนี้มาและคุณแม่ก็ยังไม่ได้เงินคืนแม้จะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือแล้วแต่ว่าคุณแม่คนนี้เนี่ยนะก็ยังยืนยันว่าไม่ต้องการเปิดรับบริจาคเธอก็ฝากทิ้งท้ายนะคะว่าในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ที่มันแย่เนี่ยไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้กับใครอยากให้ชายคนนี้นำเงินมาคืนค่ะ
ก็คือเห็นว่าน้องทำเงินร่วงแล้วก็มีรถเก๋งคันนั้นล่ะค่ะที่ไปจอดแล้วก็วิ่งมาเพื่อมาเก็บตังค์เราก็สงสารเขาเนาะคือ เออแม่ที่มีลูกแค่สี่เดือนนะคะแล้วต้องเอาทองไปจำนำเพื่อเอานมมาซื้อเอานมเอาเงินมาซื้อนมให้ลูกอะค่ะ ก็น่าสงสารอยู่ค่ะก็อยากให้คนนั้นเอาเงินมาคืนน้องอยากได้แค่เงินแค่ตรงเนี้ยค่ะน้องไม่อยากได้เงินบริจาคอะไร
อืมค่ะ จริงๆใจเขาใจเราเวลาเราเงินหายเราก็เสียใจนะ เห็นเงินปุ๊บเนี่ยจริงๆสิ่งที่คุณเก็บได้ปุ๊บแจ้งตำรวจตรงนั้นเลย
ใช่ครับ
หรือกล้องมันมีอยู่ถนนอยู่แล้วอ่ะคุณก็โบกไม้โบกมืออยู่ที่นะ
ครับ อืม เออๆๆ
แสดงความบริสุทธิ์ใจหน่อย
ใช่นะฮะหวังว่าจะได้เงินคืนไวๆนะครับ
อืม